เห็นกล่องเหลืองแบบนี้ลองทายซิว่ามันคือสมาร์ทโฟนรุ่นไหนของค่ายอะไรนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนทายไม่ถูกแน่นอน เพราะสิ่งแรกที่อยู่ในหัวก็ต้องแบบใครแน่นอน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าตัวนี้คือ POCO M3 สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก POCO นะครับ ที่รุ่นนี้มีจุดเด่นคือเรื่องของราคา แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์นั่นเอง สำหรับตัวของ POCO M3 นะครับ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกเห็นว่าเปิดตัวเมืองนอกก็คิดว่าเอ๊ะไทยคงจะไม่มาหรือเปล่า มันปลายปีแล้ว สรุปมาซะอย่างนั้น ขายเฉยเลยนะครับ โดยตัวนี้ก็มีวางขายไทยทั้งหมด 2 สเปคด้วยกันนะครับ ก็คือตัว RAM 4 ROM 64 นะครับ ขายอยู่ที่ 3,999 บาท อีกรุ่นหนึ่งคือ RAM 4 ROM 128 ขายอยู่ที่ 4,499 บาท หมดจบแล้วนะครับยังเดี๋ยวยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ารอบนี้อาจจะเป็นแบบมินิรีวิวก็คือแบบฉบับย่อนิดนึงละกัน เพราะว่าเราได้เครื่องมาไม่นานนัก แล้วก็ผมเองก็จะไม่อยู่แล้ว ยังไม่ได้ตายนะ แต่เดี๋ยวไปเที่ยว เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวขอจัดให้แบบด่วนๆก่อนละกันนะครับ กับการทดสอบการใช้งานเบื้องต้น ตัวเครื่อง feeling เป็นยังไงบ้าง แล้วก็กล้องเรื่องมันโอเคหรือเปล่าสำหรับเจ้า POCO M3 เครื่องนี้ที่ราคาไม่ถึง 5,000 บาท เปิดฝา อูเวนี่มันอูเวใช่ไหม มุกมันเก่าไปไหมน่ะ เบิกตัว POCO M3 กล่องแรกนะครับ เปิดมาฟับ เราจะเจอกับสิ่งแปลกประหลาดก่อนเลย ไม่ใช่เคส เคสไม่แปลก แต่ที่แปลกคือ ฟิล์มกันรอยทำไมไม่แปะมาก็งงเหมือนกันนะ แต่ผมก็ในแกะแล้วก็เอ้า ต้องแปะเองหรือเปล่า แล้วแปะเองนะ กลัวมากๆ เดี๋ยวฝุ่นเข้าอีกนะครับ ก็จะมีตัวเคสใส มีฟิล์มกันรอย แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมให้ 1 อันนะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกคู่มืออะไรตามเรื่องตามราวเข้าไปนะครับ คราวนี้ก็มาถึงตัวเครื่องของ POCO M3 นะครับ ไฮไลท์ก็ตามนี้เลยครับผมกล้อง 3 ตัว AI Triple Camera 48 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 18 วัตต์นะครับ หน้าจอ 6.53 นิ้ว Full HD Plus Dot Dot Display Dual Speaker คือลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ แล้วก็ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 662 นะ 11 นาโนเมตร นี่ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง วางไว้ก่อนดีกว่า
จะเห็นอยู่แล้ว
อีกนิดเดียวแหละ เดี๋ยวกักไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นสายที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็จะเป็น USB Type C นะครับ พร้อมกับหม้อแปลง อันนี้แอบเซอร์ไพรส์นิดนึง ตะกี้บนหน้าซองเขาเขียนว่าชาร์จเร็ว 18 วัตต์ แต่อะแดปเตอร์แถมชาร์จเร็ว 20 วัตต์มาให้ เพื่อมาใช้ iPhone ส่วนตัวเครื่องนะครับ POCO M3 ด้านหลังด้านข้างด้านหน้า หมุนอีกรอบหนึ่งชุบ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 หมุนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่หมุนแนวตั้งหรือหมุนแนวนอน ก็โลโก้มันเขียนว่าเป็นเนี่ยก็โลโก้มันแนวนอนไงก็เลยหมุนแนวนอน POCO นะฮะมา เริ่มที่สเปคของ POCO M3 กันก่อนครับตัวนี้หน้าจอ 6.53 นิ้ว Dot Drop Display นะครับหน้าจอเป็น Full HD Plus IPS LCD นะครับตัวกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ขนาดตัวเครื่องก็ ลองจับดูวัสดุเนี่ยมันเป็น โพลี คาร์บอเนตแน่นอนนะครับแล้วก็ฝาหลังนั้นเหมือนกับจะมีการใช้ลวดลายที่คล้ายกับหนังแต่เป็น faux leather นะครับก็คือเป็นพลาสติกกันแหละชุดกล้องหลัง 3 ตัวนะครับตรงนี้ก็เซ็นเซอร์หลัก 48 ล้านนะครับอีก 2 ตัวก็จะเป็นกล้อง macro กับกล้อง depth นะครับ 2 ล้านพิกเซลทั้งคู่แล้วก็มี LED flash อยู่ 1 ดวงตรงนี้นะครับ ส่วนพอร์ตต่างๆรอบตัวเครื่องนะครับที่ด้านบนก็เห็นเลย มีช่องไมโครโฟนช่องหูฟัง 3.5 อันนี้ไว้ด้านบนนะ อีกฝั่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวของลำโพงอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ช่องขวาสุดตรงเนี้ยมันดูเป็นเงาๆเนี่ยมันคือตัวของ IR Blaster หรือว่า Smart Remote นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสล็อตสำหรับถาดซิมเป็นแบบ Triple Slot ใส่ได้2ซิมบวก1 Micro SD นะครับและด้านล่างก็จะมีตัวของไมโครโฟนสนทนาใช่ไหมมีพอร์ต Type C นะครับ 18 วัตต์ fast charge และก็ลำโพงอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของหน้าจอก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วก็ปุ่มปรับเสียง เปิดเครื่องมาปุ๊บนะครับสเปคภายในอย่างที่บอกว่าใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 662 ผลิตที่สถาปัตยกรรมระดับ 11 นาโนเมตรนะครับพร้อมกับ RAM 4 GB นะครับผมแล้วก็เวอร์ชันที่เรามา test กันเนี่ยมันจะเป็นตัว RAM 128 UI เป็น MIUI เวอร์ชัน12 บน Android 10 นะครับผมคือเรียกว่ามันข้ามไป 2 เวอร์ชันแล้วอะซึ่งนี้ไม่ต้องงงนะครับผมว่าทำไม MIUI มันเวอร์ชัน12 แล้วแต่ Android ยังเป็นเวอร์ชัน10 อยู่ คือตอนนี้ 13 ก็จะมาแล้ว ยังไม่มีข่าวว่าตัวไหนจะเป็น 11 เหมือนกัน ต้องรอดูเพราะเสี่ยวมี่เขาจะแบบชอบทำเลข run ไปเร็วๆหน่อยนึงนะครับซึ่งจากที่ทดสอบเบื้องต้นครับในการใช้งาน UI ต่างๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเป็น Final พร้อมขายหรือยังนะแต่ว่าจากที่ลอง test ดูเนี่ยมันจะมีสะอึกสะอึกอยู่บ้างอย่างเช่นในช่วงเวลาสลับแอปไปมาครับหรือว่าต้องมีการเหมือนกับระบบเขาจะทำการคืนแรมอะไรอย่างเงี้ยนี่ขนาดแรม 4 ก็จะมีอาการสะดุดในบางจังหวะเหมือนกันถ้าเกิดว่าจะลองเทียบกับ POCO รุ่นก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่นตัวของ POCO F2 Pro หรือว่า POCO X3 นะครับผมก็เคยมีพูดเป็นหนึ่งแล้วใช่ไหมตอน POCO X3 ที่รีวิวไปนะครับคือเหมือนกับจะใส่ฟีเจอร์ทุกอย่างมาเหมือนกับรุ่นตัวท็อปที่ชิปแรงๆเลย ทำให้เวลามาใช้งานบนรุ่นที่ชิปเซ็ตมันกลายเป็นแบบกลุ่ม mid range ลงมาเนี่ยก็จะมาเจอการที่ว่าทำงานไม่ทัน เรียกว่าฟีเจอร์ล้นเกินสเปคของตัวชิปเซ็ตก็ว่าได้นะครับ หรือแม้แต่การเปิดแอปกล้องก็ตามนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเวลาสลับโหมดกล้องอย่างนี้ภาพบุคคล รูปถ่ายโหมดวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ บางทีก็มีการสะอึกสะดุดอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ซึ่งนี่ก็รวมถึงจังหวะที่เรากดถ่ายภาพด้วยนะ บางทีแบบก็ต้องกดแล้วรอชัตเตอร์ทำงานแป๊บหนึ่งเหมือนกัน แต่บางครั้งก็สามารถกดแชะแชะแชะแล้วก็รัวต่อไปได้เลยเหมือนกัน ซึ่งอันนี้แหละก็ต้องรอดูว่าจะมีการอัปเดตแก้ไขของตัวซอฟต์แวร์หรือเปล่านะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องกล้องนะครับ ก็มาดูตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอจาก POCO M3 มาดูบ้างว่าเป็นยังไง
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างวิดีโอจากตัวของ POCO M3 นะครับผมซึ่งความละเอียดก็อยู่ที่ Full HD ครับผม 30 เฟรมตะกี้ลองกดแล้วในช่วงแรกผมไม่แน่ใจว่ามันอัดหรือเปล่า เพราะว่ากดปุ๊บเนี่ยช่วงแรกมันมี pause ไปนิดนึงนะครับผมก็ลองเช็คดูเรื่องของแสงสีเสียง แล้วก็พวกลมต่างๆ noise ครับว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ต้องบอกว่าเวลาของแดดมันจะลงหัวพอดีนะ ประมาณเที่ยงตรงนะครับผม พอสลับมาเป็นกล้องหลังครับ ความละเอียดก็ Full HD 30 เฟรมเหมือนกันนะครับผมโอ้ตรงนี้ลมแรงใช้ได้เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องของเสียงลมนี่จะเข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเราใช้กล้องหลังถ่ายเนี่ย เราจะสามารถเลื่อนตัวซูมนะครับเข้าออกได้ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็เป็นดิจิตอลซูมนะครับ นี่ครับประมาณครับตัว POCO M3 นะครับ ชื่ออันนี้คือที่ระยะ1เท่านะครับ ครับลองเช็คดูว่ากล้องของ M3 จาก POCO เป็นยังไงบ้างนะครับ
คราวนี้มาดูเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ ว่าเจ้า Snapdragon 662 ตัวนี้เนี่ยมันโอเคหรือเปล่ากับการเล่นเกมบนหน้าจอ Full HD Plus ของเจ้า POCO M3 นะฮะ
UAV recon ready for deployment. Hunter killer drone on standby. Objective almost complete. Keep it up. Missile on standby.
Predator missile inbound.
First blood.
Threw your life away? All for what?
You have defeated an enemy.
แต่จุดเด่นแน่นอนครับเรื่องของตัวแบตเตอรี่ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเรียกว่าเป็นรุ่นที่ใส่แบตมาให้เยอะสุดในตระกูลของ POCO เลยก็ว่าได้นะครับแถมเรื่องของราคาขึ้นอยู่กับจะเลือกความจุเท่าไหร่ 64 หรือ 128 เท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นสุดคุ้มจาก POCO เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณติดชื่อ POCO ว่าเฮ้ยเคยเป็นสมาร์ทโฟนแบบกึ่งๆแบบ flagship นะเร็วแรงราคาประหยัดตัวนี้เรื่องของความลื่นไหลนั้นอาจจะสู้พวกรุ่นพี่ไม่ได้นะครับผมส่วนใครที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากถามเกี่ยวกับ POCO M3 เครื่องนี้แล้วก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆเขาไปเล่นกันต่อแล้วกันนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่าเพราะว่าจากที่ลองสัมผัสมาเบื้องต้นประมาณ 2-3 วันเนี่ย มันก็พอไปได้เหมือนกันกับมือถือในช่วงราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกำลังใจให้ช่อง droidsans เหมือนเดิมพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับตึ้ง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 ไปเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะกลับมาเจอกับเราพร้อมกับคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วไว้ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงไปเที่ยวนะครับอยากได้ของแถมเป็นไม่ใช่ดิอยากได้ของแถมเป็นพวกภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอจากมือถือกล้องรุ่นไหนเดี๋ยวคอมเมนต์ทิ้งไว้ดูเหมือนกันนะเดี๋ยวจัดให้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ